หนุ่มญี่ปุ่นงง โจรเอาของที่ขโมยไปมาคืน พร้อมกับเขียนจดหมายไว้แบบนี้ครับ หนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาพบว่ามอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยถูกขโมยเครื่องยนต์ไป ด้วยความโมโหเขาก็เลยไปโพสต์ในโซเชียลส่วนตัว วันรุ่งขึ้นเขาก็ต้องตกใจ เพราะมีคนนำเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาวางไว้ที่หน้าบ้าน พร้อมกับเขียนจดหมายไว้แบบนี้ ต้องขอโทษด้วยที่ขโมยเครื่องยนต์ไป ผมเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของคุณ ที่ทำไปเพราะว่าไม่มีเงิน ต่อจากนี้จะไม่ทำอีกแล้ว ได้โปรดให้อภัยผมด้วย หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้พอเห็นจดหมายกลับโกรธมากขึ้น เพราะว่าเครื่องยนต์ที่นำมาคืนเป็นคนละอันกับที่ถูกขโมยไป แถมราคาเนี่ยยังถูกกว่า เขาก็เลยโพสต์ด่าโจรคนนี้อีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มีคนดู 2 ล้านกว่าวิว ในวันถัดมาก็มีคนเอาเครื่องยนต์ที่ถูกขโมยไปมาวางไว้ที่หน้าบ้านของเขา ซึ่งก็น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เขียนจดหมาย แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แล้วถ้าเป็นที่ไทยโจรเนี่ยจะเอาของมาคืนพร้อมกับ